วิลล์นะคะก็ช่วยในการหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เราจะไม่หยุดให้ลูกค้าเข้าชมโครงการนะคะ รับชมผ่าน Video Conference กับเข้าชมโครงการนิราวิลล์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งจะพาคุณลูกค้านะคะ โดยที่คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเข้ามาชมได้ที่โครงการค่ะ อุ้ยแต่วันนี้มีเคสหนึ่งคุณลูกค้าจะเข้าชมพอดีเลย เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างให้ดูกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามา video conference กับผึ้งได้เลย อุ้ยคุณลูกค้าโทรเข้ามาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างให้ดูกันเลยนะคะ จากเคสนี้นะ โอ้ยสวัสดีค่ะ คุณนัทวันนี้จะเข้าชมโครงการนะคะ เดี๋ยววันนี้เพิ่งพาชมบ้านตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ อันนี้นะคะเราจะพามาชมโซนแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้านของเรานะคะค่ะด้วยหน้าบ้านกว้าง 5.7 เมตร จอดรถกระบะก็ได้นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาด้านในบ้านแล้วนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมห้องนอนแรกกันเลยนะคะ ห้องนอนนะคะ กว้าง 2.85 คูณ 4 เมตรค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูห้องนอนที่ 2 กันเลยค่ะ เหมือนบรรยากาศจริงเลยไหมคะคุณลูกค้า อันนี้ห้องนอนที่ 2 นะ อันนี้ก็กว้าง 2.85 คูณ 4 เมตรเหมือนกันค่ะ ที่จะ present เลยก็คือสามารถต่อเติมเป็นห้องนอนที่ 3 ได้ ยังกว้างอยู่นะทำห้องได้แล้วก็แบ่งเป็นโซนครัวได้เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำค่ะคุณลูกค้ากว้างมากนะคะ สุขภัณฑ์ก็เป็น American Standard ค่ะ ข้างหน้าก็เป็นโซนสวนนะ คือส่วนกลางของเรานะคะ ส่วนกลางของเรามีสวนสาธารณะสนามเด็กเล่น โอเคค่ะ คุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะตัดสินใจจองเลยใช่ไหมคะค่ะ ก็คือเดี๋ยวเพิ่งส่งเลขบัญชีของโครงการให้นะคะ แล้วก็คุณลูกค้าโอนเงินเข้ามาจองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งทำใบจองไว้รอเนาะค่ะค่ะขอบคุณที่สนใจจองกับโครงการนิราวิลล์นะคะค่ะ สวัสดีค่ะในเรื่องเอกสารเดี๋ยวเราคุยกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เข้าชมบรรยากาศง่ายๆ จองง่ายๆนะคะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือสอบถาม สามารถปรึกษาผึ้งยินดีเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ดวงตาให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในนิราวิล Channel ค่ะ หรือติดต่อทางผึ้งได้โดยตรงเลยนะคะ